จะหักกระทาเทียบในกระเป๋าหาเทียบมีเงินเหลือ
ต้มปลาก็
เว้ยโอ้ย
เรียบร้อยครับเริ่มต้มปลาวันนี้ก็เรียบร้อยดีครับโอ้โหนี่บรรยากาศ
มีข้าวจกเยอะข้าวจกเนี่ยเขา
เดี๋ยว
สุดยอด
เขา
ครับ
อ๋อ
อากาศวันนี้ก็
ถูกป่ะ
นี่ครับมาโดยได้
ดีนี่ทำดีอย่างนั้นเลย
มีไอ้
ถือมาไว้แต่ซื้อเราเนี่ยเนาะมานี่
ไอ้เสียงน้ำนะครับเนี่ยเสียงน้ำคน
น้ำมันรถไฟหมดจ้ะ
ที่เสร็จไปซื้อน้ำมันซื้อมา
เสียงน้ำครับฉายาไอ้น้ำ
ครับ
เนี่ยเสียงน้ำฉายาคนปากีเนี่ยคนปากี
ครับผม
เอาไปเติมน้ำมันด้วย
อันนี้ก็ทิศเสิร์ชครับ
เติมน้ำมันหกสิบบาทซื้อเรา
มวยพม่าล่อ ครับ
แบกกันเนี่ยไอ้ห่านี่
นี่ครับ
ไอ้แก่บ่
บรรยากาศก็ ท่ามกลางดูนะครับโอ้โห
เอา เดี๋ยวความได้
ตะเวนตะเวนกำลังตกดิน เป็นเวลาสี่โมงสี่โมงครึ่งนะครับ
แก แกเขาบุญ มีเขาทหารได้ครับ
บรรยากาศแบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว เนี่ย
กินเขากันกินเขากัน
บรรยากาศแบบนี้ครับผม
ผมมาเด้ มาดิยัง
นะฮะกินขอพี่น้องครับกินขอ
ผมมีเส้นหนูเลยครับ
บ้านบ้านเฮาอยู่สิละบ่มีหยังมากมายหรอก
มามา มาสัก